สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เอก็จะมา ASMR เป็นผลไม้นะคะ นี่สนใจ ASMR ด้วยไหม
ว่า
โอเค ครั้งนี้ก็จะพี่ปามก็จะไม่ได้ ASMR กับเอยนะคะ เอยก็จะมา ASMR คนเดียวนะคะ เราก็จะกินแอปเปิลอีกแล้ว แต่ครั้งนี้ก็จะไม่มีฝรั่งนะคะ เพราะว่าฝรั่งหมดนะคะ เหลือแค่แอปเปิลแล้วนี่ก็ลูกสุดท้ายแล้ว เรามากินกัน อืม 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 อุ้ย โอ เอ็ม จี กับหกอะ แบบเนาะ คือเอยไม่จำเป็นต้องพูดดังนะคะ เพราะว่า หูฟังของเอยนะคะ เป็นหูฟังที่มีไมค์ที่แบบ จับเสียงได้ดีมากๆเลยนะคะ เอาจริง อันนี้อาจจะในช่อง ทู พี เอ นะ จะลงช่อง ทู พี เอ ตอนเริ่มคลิปลืมบอกว่าอยู่ในช่อง ทู พี เอ อืม ฟิน เราจะ ลอง กินด้วยมือนะคะ ก่อนเลยดิ อืม อร่อยมากเลยค่ะทุกคน อืม เอยขอ ทำหน้าเอยให้มันเล็กๆใหญ่ๆหน่อย โอเค นี่เหรอคะ อ๋อ Very good อืมสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะคะ คือตอนนี้นะคะ ช่องเราเกือบจะห้าสิบ Subscribe แล้วหลังจากที่เราทำช่องนี้มานานแสนนานนะคะ อันนี้ก็เกือบจะห้าสิบ Subscribe แล้วนะคะ ก็ เดี๋ยวเราขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ ที่มาฝากกดติดตามมาดูเรามา มาให้คำแนะนำดูเราอะไรอย่างเงี้ยก็ ขอบคุณมากเลยค่ะที่ทำให้พวกเราเกือบจะถึงห้าสิบซับแล้วนะคะ คือบอกว่าเอ้าแค่ห้าสิบซับเองมันแค่นี้เองหรอ ก็บอกว่าเออก็ตื่นเต้นนะคะที่มันจะห้าสิบซับแล้ว เพราะว่าห้าสิบคนน่ะก็คือครึ่งหนึ่งของร้อยแล้วทุกคน คือเอยก็ดีใจมากๆเลยนะคะที่ใกล้จะห้าสิบแล้วสำหรับใครบางคนอาจจะแบบ ห้าสิบแค่นี้ แต่สำหรับเอยมันคือยิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะ โอเคทุกคนกินกันต่อดีกว่านะคะ Very good อืม อืม อร่อย เต็มปากเต็มคำ อืม อืม เอาละค่ะทุกคน สำหรับใครที่ชอบ คลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืม กดไลค์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะ แชร์ให้ทุกคนได้ดูกันเยอะๆเลยนะคะทุกคน แล้วก็ ใครที่สนใจ ไอ จี ของเอ๋ยนะคะ ก็อย่าลืมไปติดตามนะคะ ไอ จี ของเอ๋ยก็ชื่อ Lady เอ๋ยเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเอ๋ยจะพิมพ์ให้ดูละกันนะคะ โอเค เดี๋ยวเอ๋ยพิมพ์ให้ดูนะคะว่ามันคือ มันเป็นยังไง โอเค ชึบ เล อ่า สำหรับใครที่ เดี๋ยวนะ สำหรับใครที่กำลัง อยากหา ไอ จี นะคะ ก็นี่เลยนะคะ ไอ จี ของ Lady เอยเองนะคะทุกคน Lady เอยมาเอง เอยขอเลือกสีอื่นก่อนแบบหนึ่ง อ่ะ สีนี้ละกัน โดดเด่น โอเคค่ะทุกคน เอ็นก็อย่าลืมกด ตามติดตามเลยนะคะ ใครที่สนใจ ไอ จี ของเอยก็ ติดตามได้เลย ไอ จี Lady เอยนะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ ก็ต้องลาของทุกคนไปก่อนแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้ก็มาถึง สิบ สี่สิบเจ็ด ผู้ติดตามแล้วนะคะ อย่าลืมให้ถึง ห้าสิบ ผู้ติดตามเร็วๆนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ